สวัสดีครับ วันนี้อยู่ อ่าบ้านวัดบ้านสามโคนะครับ งานบุญบ้านของช่างเอียวนะครับ
พบคนงามชื่อสาวเล่โอสาวเล่บรรดา ทาว่าได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญ
รถแห่อามก่อนยัง
พบในงาน
เฮ้ยแม่นมาล่ะ
ป่า สามัคคี
ตามมาด้วยขบวนช้างครับ ช่างเอียวลั่นทุ่ง
ร้องเพลงสีอายขอฝากทำนอง
เอ้ อู้ช้างอย่างสวยอะทุกคน
และเห็นใจ
วันนี้ขับช้างอะ
มาหาน้อง
วันนี้ขับช้าง
ให้สดใส
เดี๋ยว ใครขับรถให้อ่ะ
บ่เห็นใคร
<laughs> มีคนขับรถให้ด้วย ไม่รู้ว่าใครขับรถให้แกนะ
อายจะหาเงิน
เดี๋ยวซูมก่อนต้องซูมก่อน
ไปขอแต่ง
เฮ้ย
น้องแองอายพร้อมจะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอ
ได้ผู้สาวอย่างไหนมาขับรถวะช่างเอียวเนี่ย
มา
เอ้ย มีคนขับรถให้ด้วยสวัสดีครับ นี่มีคนขับรถให้ด้วยไม่ใช่ธรรมดาช่างเอียวอะไรมาวะหินคุกเหรอ นี่ครับถึงทางเข้าแล้ว รถก็โน่นยาวไปถึงนู่นครับ สวัสดีครับแม่เรามาเจอสาวสวยอีกแล้วผู้สาวรถแห่
สาวบ้านไหนนั่น
บ่ฮู้คือกันไหมข่อยก็ยังบ่ฮู้ว่าผู้ใดขับรถไหม
ที่ไหนมาขับรถเรา
นี่ช่างเหี่ยวมีงุบงิบมีผู้สาวขับรถให้ด้วย <laughs> เจบุญสิ้นครับนี่ เจอกันประจำเลยงานบุญนี่ ไม่ค่อยขาดเท่าไหร่ สายบุญสายบุญ ยังไม่ได้ช่วยงานช่างเหี่ยวเลยครับ เพิ่งมาถึงเพราะว่า เพิ่งกลับมาจาก อ่ากทมเมื่อคืนเลยครับโอ้ยช่างเหี่ยว โอ้ย ว่ามัน โอ้ยจิกโอ้ แม่มีผู้สาวขี่ช้างมาปะ หัวลากก็มา โอ้ ช้างก็แวะเติมน้ำมันตามข้างทางไปเรื่อยครับช้าง งานบุญบ้านช่างเอี๋ยวครับ นี่ก็ทั้งฝนตกด้วยอะไรด้วย เฮ้ย เออได้ตัวเล็กขับรถไถด้วยเว้ย อ่า ได้มีมือสองมาจากไหนนี่เฮ้ยมีมีซุ่มเว้ยเฮ้ยมีซุ่มเว้ย ผมผมขอขึ้นไปเป็นเด็กออยเลอร์ได้ไหม <laughs> อ่า มีเด็กขับรถไหนพ่อม แนมหนา
จัดหน่อยจัดหน่อยจัดหน่อย เจ๊จัดเลยอ่ะ
ก็นุ้ยหนูโอ้ตกใจเบิด หัวลากโอ้หัวลากใส่ปูนมาครับ นี่ มาจากทางไหนเนาะเนี่ยเนาะ เฮ้ยสิบล้อสอสันอะไรแต่งสิบล้อแม่ม หกล้อใหญ่ครับ เฮ้ยเจ๊จ๋ามาหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเจ๊จ๋ามา นี่ครับ เจ๊จ๋ามาด้วย แบบไหนนี่ แบบไหนนี่แบบไหนนี่ หกล้อก็ใส่ทรายมาครับ นี่ หกล้อครับใส่ทรายใส่ทราย สาวสวยมาด้วย อันนี้จะเป็น เฮ้ย ทรายผสมหินแบบไหน อ่ะ ล้อครับ นี่ก็ใส่ทรายมาครับ สายเด่นอยู่ข้างหลังนู่นครับรถแห่อีกสองสามคันครับ แอบรอทรายอีกหนึ่งเที่ยว ซี อาร์ วาย เจริญทรัพย์ก็ซ้ายครับ นี่ก็ซ้ายครับผม พบเงินล้าน อันนี้ใส่อะไรมาเนาะก็ใส่ซ้ายครับ โอ้ ธงพื้นใหญ่เนี่ย นี่ก็ซ้ายครับ โอ้รถเยอะจังวะ โอ้กระบะมาทำไมเนี่ย รถใครวะไม่รู้รถใครครับ อ่า เฮ้ยเฮ้ยยังมาโอ้อันนี้สาวเลดาสาวเลดา โอ้แซมนี่หว่า ไป แซมแซมก็เอาล้อยางมาบริจาคนะครับ อะอะไรอะไรอะไรพี่ชี้ไปไหน อ๋อให้ผมถ่ายคนนี้เหรอ <laughs> แม่เจอสาวๆไม่ได้เลยสิมิมนี่ รถแห่อยู่ด้านหลังนู่นครับ อ๋อรถแห่ครับรถแห่
แอลดีๆเนาะมื้อนี้นะ
แง่
ย้อนว่าหากเจ้าแห่งสิให้แสดงจังใดที่อายชวนไปหาหนอไม่โอ้ได้ไกลไกลแย่งหากเจ้าบ่มีไผ
ไปครับ เดี๋ยวเข้าไปในดูในวัดกันนะครับ
ไปไปหาหนอ